แค่รับจ้างเปิดบัญชีม้าถึงขั้นติดคุกเลยเหรอ และนี่คือเรื่องที่หลายคนยังไม่รู้ การรับจ้างเปิดบัญชีม้าไม่ใช่เรื่องแค่นี้ แต่มันคือเรื่องใหญ่ ผิดหนักจนถึงขั้นติดคุก ว่าแต่การว่าจ้างการเปิดบัญชีม้าคืออะไร ก็คือการที่เขาจะให้เราไปเปิดบัญชีธนาคาร ด้วยการใช้ชื่อเราเนี่ยแหละ บางครั้งเขาจะมาแบบ
ไปเปิดบัญชีชื่อน้องให้พี่หน่อย แต่พี่ให้ค่าขนมหนูนะ
หรือบางครั้งก็จะมาแบบหวังดี
บอกให้เราอะเปิดไว้รับเงินภาษีแบบหลอกๆ
หรือบางครั้งมาในรูปแบบแจกของ ซึ่งอันนี้แอมไปเจอข่าวมาเลยนะคะ ชาวบ้านที่จังหวัดชลบุรี ไปรวมตัวที่สถานีตำรวจร้องเรียนกว่า 200 คนอ่ะ เพราะว่าจู่ๆมีกลุ่มคนอ้างว่าจะมาแจกข้าวสาร แต่ต้องใช้บัตรประชาชนและสแกนหน้านะ ถึงจะได้รับทีนี้ชาวบ้านหลงเชื่อ หลายคนเป็นหนี้กันเป็นแสน เมื่อเปิดบัญชีเสร็จปุ๊บแล้วให้คนอื่นไปใช้เนี่ย เขาก็จะนำเลขบัญชีและสมุดธนาคารของเราเนี่ยไปใช้ในการรับส่งโอนเงินที่เรามักจะเห็นกันบ่อยๆ มิตรก็จะนำไปใช้ในการฟอกเงินจากการเปิดเว็บพนันนำไปโกงคนอื่น เช่น เปิดร้านขายของออนไลน์ปลอมๆสั่งของออนไลน์เขาไม่ส่งของ เราก็ไปแจ้งความคนในชื่อบัญชีที่เราโอนเงินไปแต่สรุปคนนั้นไม่ใช่พี่มิตรตัวจริงก็โดนหลอกมาเหมือนกันและบทลงโทษที่คนรับจ้างเปิดบัญชีได้รับคือหนักจนถึงเข้าคุกโดยที่หนึ่งเจ้าของบัญชีม้ามีโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 300,000 บาทโทษทั้งจำและปรับและ2ถ้าเรามีส่วนร่วมในการหาคนมาเปิดบัญชีม้ามีโทษจำคุก 2-5 ปี และปรับไม่เกิน 200,000 ถึง 500,000 บาทและข้อที่ 3 การรับจ้างเปิดบัญชีม้าหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้บัญชีธนาคารบัตร ATM หรือ e-wallet มีโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับซึ่งอันนี้แอมก็ยกเครดิตให้ TikTok SCB Thailand ที่แอมไปเอาข้อมูลมาบอกต่อนะคะอย่างตอนที่แอมไปเปิดบัญชีที่ธนาคาร SCB อะตรงโต๊ะของพี่พนักงานเขาจะมีป้ายเตือนเลยนะอย่ารับจ้างเปิดบัญชีม้าเพราะฉะนั้นก็เชื่อธนาคารเขาเถอะแล้วช่วงนี้บัญชีม้าระบาดหนักมากใครเป็นห่วงใครอย่าลืมแชร์เตือนส่งต่อไปให้เขาด้วยนะคะจะได้ช่วยกันระวังและถ้าทุกคนไม่อยากพลาดข่าวเตือนภัยมิจฉาชีพและความรู้เรื่องการเงินที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามติดตามช่อง TikTok SCB กันไว้ด้วยนะคะ